สี Wonderpeach ฉันว่าผมก็ดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับพีค Wonderpeach กันอีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ Wonder จะกลับมาเมาท์มอยกันถึง Favorite of the Month ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ของใหม่ของปังมาอีกแล้วทุกคน คือเดือนที่ผ่านมามีโอกาสได้ลองของมาเยอะมาก เพราะว่าเพิ่งหมดโควิดไปใช่ป่ะ แบบเหมือนปลดล็อกดาวน์หลายแบรนด์ก็ทยอยปล่อยของทยอยออกมาเยอะมาก ลองแล้วแบบอุ้ยมีแต่ของดีๆน่าโดนทั้งนั้นเลยนะคะ พี่ก็เลยเลือกหยิบของที่มีโอกาสได้ใช้บ่อยแล้วก็ชอบมากๆจริงๆมาอยู่ใน favorite ของเรานะจ๊ะ ชอบเท่านั้นถึงได้อยู่ในที่นี้พูดเลย อืม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ชอบในช่วงนี้ค่ะ เริ่มต้นที่สกินแคร์สองชิ้นนี้ก่อนนะคะ เพราะมาจากแบรนด์เดียวกันนั่นก็คือ D Program ค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นอ่ะ cleansing oil กันก่อน ตัวนี้คือ D Program Essence in Cleansing Oil นะคะ เดี๋ยวเซตนี้จะมีรีวิวออกมาให้นะคะ หลังจากที่ทดลองใช้หลายครั้งหลายวันชอบมาก ใช้ไม่หยุดชอบจริงๆ เป็น oil อีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่โหดเหี้ยมร้ายแรงจนเกินไปนะคะ สามารถซื้อมาใช้กันได้แล้วทำความสะอาดได้ดีมากๆ แบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์ที่เขาเน้นเรื่องของผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยนะ เป็นแบบอยู่ในเครือของชิเซโดอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ใช้มาหลายตัวแล้วนะคะ เวลาที่ผิวแพ้ง่ายผิวอ่อนแอ มันมีช่วงนั้นจริงๆ อย่างช่วงก่อนประจำเดือน อย่างช่วงที่แบบออกไป outdoor บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสำคัญเลยว่าเราจะต้องปลอบประโลมผิวของเราจากการโดนพวกแสงแดดมลภาวะอะไรทำร้ายอย่างเงี้ย แบรนด์นี้เป็นตัวที่ดีมากๆ แล้วเราเพิ่งได้ใช้ไลน์ที่เป็น cleansing ของเขาก็ชอบ โดยเฉพาะ cleansing oil แล้วก็ cleansing foam นะคะ ตัวนี้ดีมากทำความสะอาดเครื่องสำอางได้แบบ เลิศค่ะ มาถึงตัวนี้กันบ้างนะคะ นี่คือ D Program Essence in Cleansing Foam ค่ะ ถ้าใครอยากลงทุนกับโฟมที่ราคาแพง พี่ต้องพูดเลยว่ามันราคาแพงสำหรับโฟมล้างหน้าเนาะ ก็ประมาณ แปดร้อย กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด เป็นโฟมล้างหน้าที่ feel โคตรดี คือมันไม่ได้มีสารแบบน้ำหอมหรืออะไรที่แบบรุนแรงกับผิวเลยนะคะ แต่ว่าทำความสะอาดผิวได้ดีมาก ผิวนุ่มมาก โดยเฉพาะเวลาที่เราทำเป็นวิปโฟมอะทุกคนให้มันหนาๆให้มันนุ่มๆ แล้วก็นวดวนๆเบาๆ คือผิวแบบสบายสะอาด เลิศอยากแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครชอบเน้นเพื่อสำหรับผิวแพ้ง่าย ตัวนี้มงลงค่ะ ชอบมาก มาถึงวิตามินซีกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะคือ La Roche-Posay Pure Vitamin C สิบ นะคะ ก็เป็นวิตามินซีของตัว La Roche-Posay เอง ถ้าใครคุ้นคุ้น packaging แบบนี้มันจะเหมือนตัว Hyalu บี ไฟว์ ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นตัววิตามินซีเขาจะมีเหมือน สาม อัน มี Hyaluronic Acid มีวิตามินซี แล้วก็มี Retinol นะคะ อันนี้คือดีมาก ชอบมาก คือจะบอกว่าอันนี้พี่ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวใสขึ้นหน้าใสขึ้น แล้วก็ เหมือนความโทรมความหมองหรือว่าพวกจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ even ขึ้นนะคะ ผิวดูแบบใสเนียนกันมากขึ้น ตัวนี้เราชอบตรงที่ว่ามันเหมือนกับมันไม่ค่อยระคายเคืองผิวสำหรับเราอะเออวิตามินซีคือพีชอะบางครั้งใช้แล้วมันรู้สึกว่าแสบๆยิบๆใช่ไหมแต่ตัวนี้สำหรับเราอะไม่แสบไม่ยิบนะคะ ก็เป็นวิตามินซีอีกตัวหนึ่งที่มาใหม่มาแรงแล้วก็น่าลองใช้มากๆใครที่แบบอยากได้วิตามินซีไปใช้นะจริงๆวิตามินซีมันไม่ใช่แค่เรื่องผิวใสนะคะ มันเป็นตัวที่แบบไป boost คอลลาเจนไปช่วยเรื่องของการต่อต้านริ้วรอยต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นมาวิตามินซีคือประโยชน์เขาเยอะจริงๆ นอกจากกินแล้วก็ทาโบกกันต่อไปนะคะ ตัวนี้น่าสนใจแล้วก็เป็นเวชสำอางด้วยนะคะ จาก La Roche-Posay สกินแคร์ปังๆ มี สาม ตัวนี่แหละที่รู้สึกว่าอยากจะรีบนำมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็มาถึงเมคอัพกันบ้างนะคะ มาแต่งหน้ากันดีกว่า คลิปของ Wonder Favorite แล้วเรายังมาแต่งหน้าโชว์ด้วย เพราะว่าใช้จริงๆ ชอบจริงๆ อยากให้ทุกคนเห็นผลลัพธ์แบบจริงๆ ตัวแรกเป็นคอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะคะ เพราะวันนี้เนี่ย Favorite ของเราเป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะ เราก็เลยจะเตรียมผิวใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยด้วยคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ ตัวนี้คือ โฟร์ ยู ทู Fade Away Concealer ค่ะ อันนี้นะคะพีชใช้เบอร์ ซี ซี แอล ศูนย์สอง นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่จะมีติดสีพีชเบาๆ ก็เหมาะกับใต้ตามากๆเลย เดี๋ยวเราจะลงให้ดูทุกคน ตัวนี้นะคะปกปิดใต้ตาได้แบบธรรมชาตินะ แล้วก็มัน bright ใต้ตาได้ดีนะคะ แบบไม่ค่อยเค้กไม่ค่อยดูหนาเกินไปอะไรเงี้ย พีชชอบแล้วก็ราคาไม่แรงด้วย นี่นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่ชอบมากนะ ไซส์ก็ slim พกพาง่ายราคาไม่แพง ที่สำคัญคือมันดีมากๆจริงดูใต้ตาดิ ดู bright ขึ้นเลยนะคะ อ่ะ มาถึงแป้งผสมรองพื้น Favorite of the Month นะคะ อันนี้นะคะชื่อว่า CUTE PRESS one two Beautiful Airy Matte Foundation Powder ค่ะ เขามีหมด ห้าเฉดสีนะคะ พีชใช้เบอร์ ศูนย์สาม Sand Beige สีเดียวกับ Wonder ก็คือเบอร์ ศูนย์สาม นะคะทุกคน อ่ะ นี่ให้เห็นว่าใช้จริงๆ สภาพเริ่มมีความเยินแล้วนะคะ เราจะใช้คู่กับพัฟของเขาเลย เพราะว่าวันนี้อยากได้แบบความแน่นนิดนึง หน้าแบบดูเป๊ะดูปังหน่อยนะคะ การปกปิดของแป้งตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแบบปานกลางไม่ได้แบบหนาตึ๊บมาก ถ้าเป็นหนาพี่แนะนำ Retouch แนะนำ Snow อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวนี้คือพี่รู้สึกว่าการปกปิดเขาอะได้กลางๆ จะเป็นเน้นงานผิว งานแบบไม่หนักหน้า งานผิวดูสวยอะซึ่งผิวสวยจริง อันนี้ชอบมาก feeling คล้ายๆกับตัวรองพื้น One Two Beautiful เลยนะคะ พี่ก็จะ tap ๆลงไปแบบนี้ อ่ะ before and after หน้าเนียนมาก ผิวเนียนขึ้นแบบ สิบ เลเวล ก่อนจะ move on ไปที่อื่นนะคะ เราขอรีวิวแปรงเซตนี้ก่อนเลย อันเนี้ยพี่ทรีมาจากพี่คนหนึ่งชื่อคุณเอมี่ใน Facebook นะคะ คือยี่ห้อ Fix ราคาเซตนี้อยู่ที่ อยู่ที่ สองร้อย บาท แปรง สองร้อย บาทที่ดีมาก บ้าบอ แปรงนุ่มมาก นุ่มมากในราคา สองร้อย บาท ทำได้ยังไง คือไปเช็คมามันก็เป็นของจีนนี่แหละทุกคน แต่ว่า ดีกว่าตอนที่ซื้อเครื่องสำอางแบบเซตอะทุกคนต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่มี favorite eyeshadow แปลกไหมแปลกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราแบบหยิบเยอะแยะมากมายอะมากองวางแล้วก็เอาสีนั้นสีหนึ่งสีนี้สีหนึ่งสีนู้นสีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปแต่งตาเล่นๆกัน off scene นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปแต่งตาอยากปัดแก้มให้ดูก่อน ไม่รู้ทำไมรู้สึกช่วงนี้ชอบแก้มที่แบบดูน่ารักน่ารักฟาดฟาดสีสันจัดจ้านนะคะ ก็จะชอบใช้ของสไตล์นันดาค่ะนี้ Full of Charm นะคะ สีมันแบบน่ารักมากทุกคน นี่ให้ดูสีแบบ coral เป็นเนื้อ matte แล้วสีแบบน่ารักมากเนาะน่ารักดีสวยงาม กับอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือ four U two You Heart Me นี้ นี้จะเป็นสีชมพูนะคะ เบอร์ เอส สาม Lady Lulu ของ โฟร์ ยู ทู จะแบบมีความ shimmer กว่า แก้มก็น่ารักน่ารักเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราจะปัดผสมกันสองสีเลยค่ะ แล้วก็ โฟร์ ยู ทู แบบหน้าแก้มแล้วก็ปัดปัดให้มันแบบฟาดฟาดขึ้นมานะคะ แก้มก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คล้ายๆกับคลิปที่แล้วเลยเนาะคือพี่ปัดแก้มมันก็ได้เท่านั้นแหละเพราะหน้าเบ้าหน้ามันก็มีแบบนี้ แต่สีนี้คือน่ารักมากสองสีนี้ผสมกันใช่ไหมคะมันจะมีความส้มๆแล้วก็ฉ่ำๆชมพู ผิวดูดีมากจริงๆอ่ะเดี๋ยวขอไปแต่งตานอกกล้องก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราเป็น favorite ไงไม่ใช่มาลองของใหม่ เดี๋ยวดีงามไม่ดียังไงค่อยว่ากันนะคะ ขอไปแต่งตาด้วย palette นี้ก่อนค่ะ ส่วนมาสคาร่าที่เป็น favorite of the month นะคะก็คือ Oriental Princess นี่เลยค่ะ Beneficial Lengthening Mascara นั่นเองนะคะ ก็เป็นมาสคาร่าที่แบบว่าให้ขนตายาว แล้วก็เรียงเส้น แล้วก็จับช่อก็สวย พีชชอบมันมันปรับได้ มันหมุนได้ ทุกคนดีใจมากเลยที่เราค้นพบ จริงๆ คนอื่นเขารู้อยู่แล้วนะ ว่ามันหมุนได้ นี่พีชเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ รู้สึกดีใจที่รู้ แล้วขอปัดแบบตรงๆก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเขาเรียกนะ ยกยกระดับด้วยการหมุนให้มันบิดเป็นเกลียวนะคะ นี่คือปรับให้มันเป็นแบบตรงๆ แล้วก็ค่อยๆ ปัดเลยบ้าบอขนตาดีมาก แล้วเดี๋ยวเราบิดให้มันเป็นเกลียวนะคะ นี่ให้มัน twist แบบนี้นะคะ แล้วพีชก็จะปัดซ้ำยกเข้าไปอีก สวย ดีมาก คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ชอบมาก กลับมาสู่ไฮไลท์ลูกรักของเรา เอาผิดด้าน <laughs> ไฮไลท์ลูกรักของเรานะคะ Becca นั่นเองค่ะ คือตัวนี้เนี่ยมันเป็น palette ใหญ่ทุกคน มันมีทั้งสีดังของเขานะคะ Champagne Pop มีเบอร์รี่ ใช่ไหมมี pink cream มีทรัฟเฟิลมีคาราเมล คือสีแบบ สวยอะพี่คือชอบ palette นี้มาก เพราะว่านอกจากจะเอามาปัดเป็นไฮไลท์ได้แล้วอะก็คือเอามาลงตาได้อีกนะคะ เออ หรือว่ามันเป็น palette favorite เป็น palette favorite แล้วกันค่ะทุกคน แต่ว่าสีมันก็จะไม่มีสีเข้มอะไรอย่างเงี้ย นางเป็นแบบแนวสี shimmer สีลงไปแบบให้เปลือกตาวาวๆได้นะคะ เราจะปัดไฮไลท์สี Champagne Pop ตรงนี้กัน สีก็คือสวยมากพี่ว่าพวกเนี้ยคุ้มทุกคน เวลาที่แบบมี Sephora Sale อะพวกนางชอบโดนเซลเพราะว่าเหมือนบางคนก็แบบไม่อยากซื้ออะไรใหญ่ๆ แต่ว่ามันคุ้มมากเลยนะ พี่ขอฟาดตรงนี้ก่อนเลย ยืนหนึ่งเรื่องการเป็นไฮไลท์มาหลายปีนะคะ คือถ้าติด list ในแบบในกระทู้ต่างๆ ว่าเออไฮไลท์อะไรดี Becca ก็คือต้องต้องยืนหนึ่ง จริงๆยืนคู่กับคนอื่นได้ก็คือยืนแบบ ยืนเด่นอะ ตัวเด่น พีทอาจจะฟาดสิ่งนี้ลงไปอีกนิดนึงนะคะ ผสมกันนิดนึง อันนี้ดูดิ นี่ อันเนี้ยเหลือบสวยมาก คือถ้ามาแบบขอขอป้าบเข้าไปในเปลือกตาอีกนิดนึงนะคะ ดิ ชอบจริงๆ คือปัดแบบ ปัดได้นานมาก เป็นไฮไลท์ที่ปัดได้นาน คือกว่ามันจะหมดอ่ะมันแตกก่อน เป็นไฮไลท์ที่แบบต้องทะนุถนอมนิดนึงนะคะ วางเฉยๆก็แตกแล้วน้องคือแบบ บอบบางมาก งานหน้างานตาประมาณนี้ไปถึงงานปากเลยแล้วกันค่ะ มาถึงงานลิปกันบ้างนะคะ favorite ที่เราจะ ยกใจให้ทั้งเดือนก็คือ นี่เลยค่ะทุกคน For you to your my lip นะคะ สี Wonderpeach เบอร์ สิบสี่ สีที่มีความเป็นเจวันที่สุดแล้วนะคะ เราขอยกให้สีนี้สีเดียวเป็นสี of the เดือนเลยจริงๆ ดูดิ นี่คือสี Wonderpeach ที่ทุกคนจะเห็นว่าพีชชอบสีประมาณนี้มาตลอดนะคะ โอเค เราก็เลยให้สีนี้เป็นสีของ Wonderpeach นะคะ คือมันเกิดจากการแบบผสมหลายสีหลายเนื้อหลายเขาเรียกเนื้อมันก็เป็นเนื้อของ Your Mine นี่แหละ แต่ว่ามันผสมหลายสีหลาย undertone นะคะ คือจะเห็นว่าบางคนเนี่ยบางแสงถ้าเป็นแสงตรงๆ สีแบบกระดาษขาวเลยอะจะอมชมพู แต่ถ้าอยู่บนคนผิวเหลืองแบบพีชเนี่ยก็จะมีความอมส้ม หรือว่าถ้าเป็นคนผิวแทนอย่างเงี้ยมันก็จะมีความนูดส้มๆอมชมพูนะคะ คือถ้าคิดอะไรไม่ออกเป็นสีแบบ everyday ได้ แล้วก็เป็นสีที่ลงไปเป็น base ก่อน แล้วก็ตามด้วยสีอื่นได้นะคะ เรามาทากันเลยค่ะ สี Wonderpeach จริงๆ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะคะที่อุดหนุนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ซื้อและยังแท็กมาทาให้ชมหรืออะไรก็แล้วแต่พีทแบบขอบคุณมากๆจริงๆนะคะสวยงามคือที่ผ่านมาจะเห็นว่าพีทแต่งหน้าโทนสีลิปประมาณนี้บ่อยก็คือใช้ตัวนี้นะคะใช้คุณน้องเขาตั้งแต่เขายังไม่วางจำหน่ายก็คือแบรนด์ส่งมาให้ก่อน น่ารักมากๆจริงๆนี่จะเติมสีบาร็อกต้าบริเวณขอบปากนิดนึงของบาร็อกต้าเบอร์สิบแปดนะคะจริงๆมีทั้งหมดยี่สิบสี่เฉดสีกับยี่สิบสองบล็อกเกอร์นะคะอีกสองสีที่เหลือคือเป็นของแบรนด์ที่เขาเลือกไว้ของต้ากับของพีทอะ คือเป็นเฉดใกล้ๆกันแล้วพอเราลงรวมกันคือโคตรน่ารักสองสีนี้คือสวยมากแต่ถ้าอยากได้ความเข้มอีกนิดนึงของพี่ไอซ์ละกันนะคะเบอร์เจ็ดก็จะเป็นโทนส้มขึ้นมาอีกหน่อยแต่ว่าเราจะลงด้านในให้มันแบบเข้มอีกนิดนึง นี่ประมาณนี้นะคะ Wonder จะขาด gloss ไม่ได้ก็เลยขอเพิ่ม gloss เป็นอีก favorite หนึ่งนะคะก็คือของ DIOR Lip Maximizers นะคะหน้าตาแบบนี้เลย สีอันนี้คือเบอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะคือเป็นชมพูแบบ ชมพูน่ารักมากพี่จะปาดตรงนี้นะคะอึ๊บแล้วเดี๋ยวเราจะใช้แปรงทาเพื่อความง่าย ส่วนปากตรงนี้เราขอเบลอขอบนิดนึงนะคะ ให้มันบนๆอ่ะ ไม่ได้ติดขนตานานมาก การติดขนตาแน่นเบอร์นี้แทบจะไม่เห็นในคลิปของ Wonder เลยนะคะ ก็เลยมาติดขนตาเปลี่ยนลุคกันนิดนึงอะก่อนที่จะไปทำผมกันนะคะ พูดถึงงานน้ำหอมงาน body กันก่อน เดือนที่ผ่านมาชอบใช้สครับอันนี้มากๆนะคะ ของ Bath and Body Works นะ ตัวนี้ชื่อว่า Coconut Richly Nourishing Body Scrub นะคะ เฮ้ย คือเพิ่งได้ยินข่าวว่า Bath and Body Works ล้มละลาย Oh my god เขาจะอยู่ต่อไปไหมฉันต้องไปตุนหรือเปล่า สิ่งนี้คือมันดีมาก เพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก เป็นสครับที่ feel good so good ดีมากๆนะคะ แล้วเม็ดสครับมันแบบไม่บาดผิวเลย เนื้อสครับแบบเข้มข้น อาบน้ำทีก็คือกลิ่นแบบ หอมหวานทั่วทั้งห้องน้ำเลย คือเป็นสครับที่ดีมาก ผิวละเอียดนุ่มมาก ชอบมาก มาถึงน้ำหอมค่ะ ก็กลับมาที่สายถูกและดีบ้างนะคะ คนถามถึงน้ำหอมเยอะมากเหมือนกัน แต่ว่าพี่อะส่วนมากก็ใช้ของแบรนด์ใช่ไหมไม่ค่อยได้ใช้อะไรถูกและดีเลย จนมาเจอกลิ่นนี้ของ CUTE PRESS แล้วก็มันเป็นกลิ่นที่ใช่สำหรับฉันมาก อันนี้คือ CUTE PRESS Miss Red นะคะ ก็เป็นน้ำหอม อันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขา คือกลิ่นมันแบบ กลิ่นมันดีมากเลยทุกคน กลิ่นมันนะคะ มีความผู้หญิงปราดเปรียว มีความแบบ smart casual woman working woman คือ dinner date ก็ได้ โอ้กลิ่นมันแพงอ่ะ มันดูเซ็กซี่ มันหอม อุ้ย ฉันรวบผมก็ดีนะ อะไรคือการคุยกับตัวเองว่ารวบผมก็ดี อ่ะ ใดๆก็คือน้ำหอมหอมมากนะคะ แล้วก็ถูกและดีด้วยน้องๆนักศึกษาใครอยากได้น้ำหอมกลิ่นแบบแพงๆ ไม่ได้กลิ่นตลาดอะไรเงี้ย อันเนี้ยเลิศมากกลิ่นแบบ counter brand จริงๆ มาถึงงานผมกันบ้างนะคะ เดือนที่ผ่านมาก็ต้อง DYSON Corrale เลยจ้า ใช้ทั้งเดือนไม่ได้หยิบอะไรอย่างอื่นมาใช้เท่าไหร่เลย ยกเว้นแบบพวกลอนสปาเกตตี้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นลอนคลื่นมหาสมุทรสุดสาคร หรือว่าลอนที่เป็นแบบเฮ้ยเกาหลี wave สวยๆ หรือลอน mermaid ก็คือทำได้จากอันนี้อันเดียวเลยนะคะ พีพกไปแบบต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าบางทีอ่ะ คือเวลาเราไปรีสอร์ทหรือไปไหนก็ตามอะค่ะ ในห้องน้ำมันไม่มีสายชาร์จ มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันวุ่นวายมากเลย พีทอะชอบตรงที่มันแบบ สามารถถอดแบบไร้สายก็ได้ ก็คือเราชาร์จไว้ข้างนอก พอจะเข้าไปทำผมในห้องน้ำก็คือหยิบไปแค่ตัวนี้เลย สะดวกมากๆจริงๆ แล้วสายยาวมาก เอออย่างหนึ่งคือสายยาวแบบยาวมาก อันนั้นก็คือ happy มากเลยนะคะ ใครแบบว่าทำนานแล้วก็อยากต้องใช้แบบมีสายอ่ะ ก็คือสายยาวมาก ตัวนี้พีชชอบมากๆ เดี๋ยวเราจะม้วนลอนเบาๆช่วงปลายนะคะตัวนี้พีชขี้เกียจม้วนแบบม้วนทั้งหัว อันนี้เดี๋ยวม้วนให้ดูกัน เพราะว่าวันนี้มีทรงในใจอยู่ อุ๊ปส์เดี๋ยวเราจะม้วนให้ดูเบาๆก่อนนะคะ แบบลอนปลายเบาๆอะค่ะ เราแค่หนีบไปอย่างนี้นะคะ แล้วพอมาถึงกลางๆปุ๊บอะให้เริ่มบิด แล้วก็บิดไปเรื่อยๆ แล้วก็บิด ก็คือลูดไปพร้อมกับบิดไปแบบนี้ชะดอนดีมาก นี่เสร็จเรียบร้อย เพลินๆค่ะ เมาส์เพลินๆ แล้วก็ ลอนก็มาแล้ว พวกเส้นหน้าตรงนี้จะยากหน่อยนะคะ พี่จะ รวบตรงนี้มา แล้วก็เวลาเราม้วนนะคะ บิดฟึบ หนึ่งครั้ง เอาออก นี่นะคะก็เป็นลอนแบบ easy curl ง่ายๆของพีทเอง เดี๋ยวจะมาสอนทำลอนแบบนี้กันในคลิปถัดๆไปนะคะ คือตอนนี้กำลังสนุกกับการลองจับลอนแบบใหม่โดยใช้เครื่องหนีบผม คือมันดีมากทุกคนดูดิ นี่เป็นการผสมกันระหว่างแบบการบิดลอนแล้วก็การ twist มือนะคะ คือชอบมาก Favorite of the month ไปเลยค่ะ มาถึง favorite series of the month นะคะ ซีรีส์ที่ชอบที่สุดตอนนี้ก็คือ It's okay to not be okay พระเอกดีมาก นางเอกสวยมาก พี่ชายพระเอกเล่นดีมาก เล่นรู้สึกแบบ อึดอัดอะเล่นจนเราอึดอัด เรารู้สึกว่าเราสงสารพระเอกมาก แต่ในใจเราก็สงสารพี่ชายพระเอกด้วย ซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยอย่างที่บอกไปเมื่อเดือนที่แล้วว่าเราคิดว่าเรื่องนี้คงจะแบบแน่นอนว่าต้องเป็น favorite ของเรานะคะ คือพีชชอบเรื่องนี้ตรงที่ว่ามันคือการถ่ายทอดในมุมมอง คือมันไม่ได้สนุกบู๊ตื่นเต้นล้างผลาญแต่มันเล่นกับจิตใจคนประมาณนึงเลย ถ้าคนที่แบบเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นอ่ะ มันจะดูแล้วอินนิดนึงนะคะ คือไม่ดีนิดนึงอินมาก คือเราอาจจะไม่เคยสัมผัสกับคนแบบนางเอกโดยตรง หรือคนแบบพี่ชายพระเอกโดยตรง แต่ทุกคนอ่ะมันมีปมของตัวเองอยู่ แล้วก็ คือที่เราไม่ได้พูดว่าไม่เป็นไรไม่ได้หมายความว่าเราโอเคอะทุกคนเข้าใจใช่ไหมหรือไม่ว่าคนที่ดูเข้มแข็งเสมอมาก็เลยไม่มีใครถามว่าเขาโอเคหรือเปล่าคือเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยดีมากคือดูแล้วดูแล้วเราชอบเราอินมากๆเลยนะคะพระเอกก็คือสมแล้วที่เป็นพระเอกค่าตัวแพงที่สุดของเกาหลีเลยนะเมาจนเสียงหมดบ้าจริงเออแล้วก็ ให้เคยเดินผ่านผ่านตานะคะตัวพี่ชายพระเอกแสดงดีมากส่วนนางเอกน่ารักมากชอบนางเอกคนนี้มากซอเยจีคือสวยมากเอวเล็กติดนึงเอวแบบเอวคือ inspiration ของดิฉันเลยค่ะเป็นไอดอลของดิฉันเลยในเรื่องของความเอวเล็กก็เป็นว่าเรื่องนี้สนุกสนานนะคะอยากให้ทุกคนไม่ไม่สนุกสนุกสนานสิเรื่องนี้ดีอีกเรื่องหนึ่งที่พี่อยากแนะนำมันไม่สนุกเอ้ยมันหรือว่าอะไรเงี้ยคือคนดูดูจบคิดว่าน่าจะเข้าไปต้องปรึกษาแพทย์กันเยอะแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวตื่นเต้นเดี๋ยวสนุกเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้คือก็นั่นแหละค่ะไปลองดูกันนะคะมีฉายใน Netflix นะคะใกล้จะจบแล้วมีสิบหกตอนนะคะไปดูกันได้โอเควันนี้ Wonder ก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะเพราะเสียง Wonder แทบจะไม่เหลือแล้ว แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของพี่นะคะถือว่าคลิป favorite เป็นคลิปที่มาเมาท์มอยพูดคุยกันประจำเดือนแล้วกันนะคะวันนี้ไปแล้วกับขนตาที่แผงใหญ่มากก็พื้นหน่อยมาก ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย